เอาละฮะ สวัสดีฮะกลับมาพบกับผมนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Marvel Snap กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำ deck คาเนจนะครับผม เป็น deck สายทำลายนะฮะ ซึ่งทำลายการ์ดของตัวเองนะครับผม เพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเองอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องไปดูกันใน deck กันเลยก็จะเป็นโนวานะครับผมสำหรับ สายทำลายก็จะเป็น อะไรที่จำเป็นมากเลยนะ เมื่อมันถูกทำลายจะมอบพลังหนึ่งหน่วยให้กับการ์ดใบอื่นนะครับผม ก็เอาไว้ให้มันตายนะครับผม รอวันตายอย่างเดียวนะ แล้วก็ต่อไปก็บัคกี้บาร์นะผม ถ้าหากมันถูกทำลายนะ ก็จะเปลี่ยนเป็น Winter Soldier นะครับผม ก็เอาไว้ให้ตายเหมือนกันนะฮะ รอมันตายอย่างเดียว แล้วก็ฟอนต์นะครับผม เอฟเฟกต์เปิดตัวนะครับผม มอบพลังสองให้กับการ์ดถัดไปที่จะลงมานะผม ซึ่งเราจะเล่นกับ Mister Sinister เมื่อมัน ลงมานะผม จะสร้างร่างแยก แล้วก็มีพลังเท่ากันนะผม ซึ่งเราก็จะเอาฟอร์ส buff ให้ จะกลายเป็น Mister Sinister จะมีพลังสี่นะผม แล้วพอมันสร้างร่างแยกเนี่ย ร่างโคลนก็จะมีพลังเท่ากับตัวแรกด้วยนะผม ก็จะกลายเป็นสี่เหมือนกันนะ แล้วก็ใบต่อไปก็เป็นคาเนตนะผม ทำลายการ์ดใบอื่นของคุณในพื้นที่นี้นะฮะ แล้วมันจะบวกสองตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายนะครับผม ก็สูงสุดก็จะเป็นหกนะ แล้วก็ใบต่อไปนะผม Scarlet Witch นะ สุ่มเปลี่ยนพื้นที่นะผม ซึ่งเอ่อ ก็ถ้าหากพื้นที่ไม่ถูกใจก็เปลี่ยนแม่งเลยนะผม แล้วก็ใบต่อไปก็เป็นคิมมองเกอร์นะผมสำหรับใครที่ขึ้น pool สองแล้วไม่ใส่เนี่ยโอ้ก็แปลกๆอยู่นะฮะ เอาไว้ขัดอ่าทำลายโนวาก็ได้นะผม แล้วก็ แก้ทางสายซูได้นะฮะ ซึ่งแบบเขาจะเล่นพวก buff สนามเยอะๆใช่ไหม แล้วก็ทำลายการ์ด cost หนึ่งเขานะผม แล้วก็เซเวอร์ทูนนะฮะ เมื่อมันถูกทำลายนะผม จะย้อนกลับขึ้นมือแล้วก็ cost จะเป็นศูนย์นะฮะ แล้วก็เดนล็อกนะครับผม จะทำลายการ์ด ของคุณในพื้นที่นี้นะฮะ แต่ว่า พลังของมันจะไม่เพิ่มนะครับผม เอาไว้แก้ขัดนะผม อย่างเช่นอ่ะคาเนตเราไม่ขึ้นมืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ใช้ไอ้นี่ทำลายแทนได้ ใบต่อไปก็เป็น Enchantress ลบล้างความสามารถต่อเนื่องนะผม อย่างเช่นเราเจออ่าไดโนเสาร์หรือว่า เอ่ออะไรวะ พวกแบบสายซูนะครับผม จะได้แก้ทางได้นะ แล้วก็ใบต่อไปก็เป็น Hobgoblin นะผม มอบการ์ดใบนี้ให้กับฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ซึ่งมันก็จะไปอยู่ในสนามเขานะครับผมทำให้ข้อดีเลยก็คือมันจะทำให้สนามเขาเนี่ยมีพื้นที่เล่นน้อยลงนะฮะ แล้วก็พลังติดลบด้วย แต่ข้อเสียก็คือถ้าหากสนามเขาเต็มเนี่ย มันจะอยู่พื้นที่เรานะฮะ ก็ต้องระวังให้ดีนะผมในการใช้การ์ดใบนี้ ถ้าหากลงไปแล้วสนามเขาเต็ม มันก็จะค้างอยู่ที่สนามเรานะครับผม ใช้ให้ถูกจังหวะนะ แล้วก็ใบสุดท้ายก็จะเป็นอเมริกาซาเวสใบเดิมคนคนเดิมคนดีของเรานั่นเองนะครับผม จะขึ้นมือใน turn ที่หกนะ แล้วก็จะไม่ขึ้นมือ turn ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับการแนะนำ deck ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับผม ไปดูใน gameplay กันเลยครับ ไป อันนี้ก็เป็น location อ่าเด็ดนะครับผม แต่ผมเรียกประจำวันนะ ทำไมผมเรียกงั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ทั้งที่มันก็หลายวันนะ แล้วกว่าจะมันมากว่ามันจะมาอีกทีนึงก็อาทิตย์หน้านะ โอเค เดี๋ยวเราเอา Scarlet Witch เปลี่ยนพื้นที่นะครับผม เพราะว่า ไม่เล่นดีกว่านะ ไม่เสี่ยง เขาลงตัวใหญ่ๆมา อ๋อ ได้อยู่นะ โอเค โอ้ ฟอสขึ้นมือพอดีนะผม โอเค แล้วลงนี้แล้วกัน เฮ้ย ไม่ได้นี่หว่า เราต้องย้อนนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเอาโนวาลงก่อน แล้วก็เอาฟอสลง เดี๋ยวก็จบ turn นะผม turn ต่อไปเราก็จะเอา Mister Sinister ลงนะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ย มึงนี่เหี้ยจริง ลงนี้เลยแล้วกัน เขาลงการ์ดให้เราแล้ว ไอ้นั่นหรือเปล่า ไม่ใช่เลย โอเค อยู่ช่องกลางเฉยเลย เราลงฮอกกอบบินไปนะผม มันจะได้ไปฝั่งนู้นนะ น่าจะเป็นไดโด โอเค ไดโดจริง แล้วก็กูคงไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ สแนปสวน ก็สแนปกลับไปดี ก็ไม่รู้ว่าเราจะชนะไหมนะ ไดโดอีกตัวนะครับ อ่า รู้เรื่องแล้วมึงอะ ชะตาขาดแล้ว กลายเป็นสาม แล้วกลายเป็นสามอีกรอบ แล้วก็ลบแปด เหลือศูนย์ <laughs> โอเค ต่อให้ เอ่อ เกมนี้ไม่ได้โชว์การทำลายนะผม แต่ว่าก็โชว์การขัด อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตัดเกมได้นะครับผม คือต่อให้เราเจอไดโดสองตัวเนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะชนะได้นะ เกมต่อไปครับ Energy บวกหนึ่ง โอเค เราต้องดูนะ Mister Sinister ขึ้นมือไหม เอาไม่ขึ้นนะ อ่า เราลงฟอสไปก่อนเลยก็ได้ โอ้โห แอนท์แมนนะครับผม เดี๋ยวดิ เอาไงต่อ พลังจะถูกลบสามหน่วย อ่ะ แล้วลงนี่แล้วกัน เดี๋ยวเราลองดูฮอกกอบบินนะครับผม ถ้าฮอกกอบบินมาเนี่ย เราจะลงช่องกลางครับ แล้วพลังมันก็ถูกลบขึ้นไปอีก ก็เป็นเรื่องดีสำหรับเรา การทุกใบใน turn ที่ห้าจะบวกสองครับผม ก็โอเค เราลงไปนี่ก่อนแล้วกันโอเค จบเทิร์นนะ เขาลงการ์ด โอ้เต็มเลยไหม น่าจะสายซูนะเอาจริง เอ้ยได้อยู่นะเนี่ย ไม่มีดีป่ะไม่น่าจะได้ไม่เป็นไรไหนๆก็ไหนแล้วได้คาเนตแล้วก็ลงเลยแล้วกัน อันที่จริงเราน่าจะลงโนวาก่อนนะครับผม เอ้า ทำไมมูนเกิลวะไหน โอเคเดี๋ยวรอรอตัดเอ่อเดวิดเรซอร์เลยนะครับผม อืม อันนี้ก็อยากได้ ต้องลงเขาก็บินกลางนะ แล้วก็ ลงเซเบอร์โดฝั่งนี้แล้วกันโอเค สแนปเลยฮะ ค่อนข้างมั่นใจนะเกมนี้ ต่อไปเขาน่าจะลงเอ่อ เดวิดเรซอร์ ที่เอ่อ เลนซ้ายนะครับผมไปขวาขวาขวาเลนซ้ายเต็มเอ้าเออว่ะลืมเลยเนี่ยแต่เขาก็โดนแล้วนะครับผม มันคิดยังไงวะมาลงเลนนี้บ้าหรือเปล่า โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเราลง Enchant ไปก็พอแล้วนะผม ถ้าเขาเลือกที่จะลงไดโนเสาร์เลนขวาสุดเขาก็จะแพ้กลางครับผมแต่ถ้าหากเขาลง ช่องกลางเขาก็น่าจะแพ้อีกอยู่ดีนะผมเพราะว่า เอ้ยแต่ว่ามือเขาก็เยอะอยู่นะ ลองดูแล้วกันนะผม โอเค ซาเวนนะครับผมเราชนะละ แล้วก็ใบไปแอนแมนใบที่หนึ่งแล้วก็เดลซอใบที่สองครับผม เสียใจด้วยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ฮอกกบินช่วยเราไว้อีกแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการที่ดีนะควรที่จะใช้ให้ถูกจังหวะจริงๆนะครับผมอย่าไปใช้ตอนเลนเขาเต็มนะฮะชิบหายหมดนะครับผมเกมต่อไป ถ้าหากถามว่าเด็คนี้เก่งไหมเหรอก็ค่อนข้างเก่งนะครับผมแต่ว่าถ้าหากจะให้ดีเนี่ย ควรที่จะมีเอ่อ ชางชีนะครับผมเอามาเปลี่ยนแทน เอ่อสกาเลตวิชได้นะเอาจริง ค่อนข้างจะชัวร์กว่านะผมเพราะว่ามันทำลายการ์ดที่มีพลังโจมตีเก้าเลย มันจะสามารถตัดเกมเขาได้อีกระดับนึง โอเคโอ้ยได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราจะลง เอ่อไม่ถอนบักกี้ไปเลยครับ พอเนี่ยพย พยายามอย่าให้มันไปลงซ้ายก็พออย่าลงซ้ายชิบหายเอ้ย อันนี้แย่นะครับผม โอ้การจะสับฝั่งด้วย แย่เลยนี่ เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งลงดีกว่าไหม อย่าเพิ่งลงดีกว่านะนี่ เอ่อ จะให้มาก่อนก็ได้ ไม่ค่อนข้างแย่นะครับผมถ้า location แรกไม่ได้เปิดมาที่มันจะมีการ์ดพลังเก้าให้เราก็ จะโอเคกว่านี้นะ โอเคฟอส อู้ อุ้ยดีนะเนี่ย โอเคเราลงฟอสมาฝั่งนี้ แล้วก็ลงมิสเตอร์มิสเตอร์นะผม ก็ขอแค่ให้ฟอสเนี่ย มันไม่ทะลึ่งไปอยู่ทางซ้ายนะผม โอเคมาซันสปอตนะเดี๋ยวเจอคิวมองเกอร์กูจบแล้ว โอเคอย่าไปทางซ้ายนะมึง สวยฮะอะไรของมึงวะเนี่ย มันเป็นโรคอะไรวะไปทางซ้ายกันเนี่ย ไอ้ชิบหาย เอางี้มาเลยนะผม แล้วมันหา เฮ้ยขอแพ้ โอ้ ไม่ได้ใส่เลยวะมือเขามีกี่ใบนะ มือเขามีห้าใบนะครับผม โอเคลงคาเนตไปเรียบร้อย คาเนตเราก็จะแดกให้หมดเลย บวกอีกหนึ่งปึ๊กปึ๊กปึ๊ก แล้วเนี่ยคาเนตก็จะลงไปอีกช่องหนึ่ง แล้วก็แดกเพิ่ม แล้วก็บวก โอเค เอ่อเดี๋ยวเราลงเซเวอร์ทูไปแล้วก็ลง คิมมองเกอร์ จบเทิร์นเนี่ย เราก็ต้องดูนะผมว่าเราจะชนะไหม หรือเปล่าหรือว่าชางชีมาต่อยกูทีเดียวตายอะไรก็ไม่เอานะเดี๋ยวนะพี่ งั้นเดี๋ยวนะพี่ โอเค โอดีนโอเค เราน่าจะชนะอยู่นะครับผม เฮ้ยแต่โอดีนมาลงอีกรอบเอ้ยแต่ก็เท่านั้นนะครับผม โอดีนมันจะลงได้ขวานะฮะเปิดก็จะเป็น ของเซนเนลก็จะเอาการขึ้นมือโอเคเราชนะได้ยังไงวะ มันค่อนข้างได้เทมากเลยเนี่ย ชนะเฉย ก็ดีได้นะ เกมต่อไปครับผม โอ้เขารีบอ๋อสายสู้โอเคได้อยู่นะ ถ้าคิวมองเกอร์มาก็ยิ้มเลยนะผมเตรียมยิ้มได้เลย จะไม่เปิดตัวจนกว่าจะจบเกมอย่างนั้นนะ งั้นเราอย่าไปเพิ่งไปลงนะผม โอเคเอาลงดูนะอ้าวคิวมองเกอร์ขึ้นเลยละ โอ้แล้วก็เอนชานเทนก็อยู่บนมือเราด้วยอ่ะสรุปเล่นสายอะไรปะเนี่ย สรุปเป็นเล่นสายอ่ะ ทำลายเหมือนกันนะชิบหายหมด โอเคเอ่อเดี๋ยวเราลงนี้ก่อนแล้วกันจบเธอนะ เราค่อยเปลี่ยนก็ได้ เอ้ยเขาเล่นสายทำลายว่ะเอาแปลว่าสกิลลอนเกิร์ลเนี่ยเขาเอามาเรียกกันลอกให้โดนกินนะผม แหม สูงจริงแล้วเรา โอ้โห ไอ้เจ้าเวนอมเหรอเฮ้อยากได้เหมือนกันนะเนี่ยเอาไม่เอาดีกว่า โอเคลองนี่แล้วก็ ไม่ได้อีกเว้ย ลงกลางมาเลยก็ได้ ลงไปเลย มันก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะ โอเค เซเบอร์ทูจะขึ้นมือนะผมนี่ไงขึ้นไปแล้วแต่คอจะเป็นศูนย์นะ ตรงกลาง โอ้โห มันโถมเลยวะ คันเนตโอเค ผมเกอร์ เลนกลางเราน่าจะชนะแล้วนะครับ แล้วลงซาเวตรงนี้เลยจบเทิร์นนะ น่าจะมีโอกาสชนะอยู่หรือเปล่า โอเคเขาลงกลางเพิ่มนะผมอ่าชิบหายแล้ว อันนี้เราแพ้นะ โอ้ยเหี้ยเราการ์ดภูสามจากไหนวะ เจอคนอยู่ภูสามเนี่ยนะผมก็แพ้ตามระเบียบเลย ถ้ามีชางชีนี่ก็น่าจะชนะอยู่นะแต่ว่าเราไม่มีนะผม โอเค เกมต่อไปครับ โอเคแม่ง location เดียวกับเมื่อกี้เลย โห เราลงกลางดีกว่านะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ช่องที่เขาลงเนี่ยมันคืออะไร เราก้อนหินอันนี้ไม่ดีเลยเนี่ย แย่นะ โอเคเดี๋ยวลงนี้ไปก่อนเลย เขาไม่ลงการเพิ่มนะเราเขารอการอยู่ โอ้โห ชิบหายเอ้ย แย่กว่าเดิมนี้ โอเคเราจบเทอมนี้ก่อนนะผม ไม่ดีเลย ก้อนหินแล้วจะขึ้นอย่างเดียวเลยได้ไงว่าไม่ขึ้นอย่างอื่นเลยเหรอ โอเคลงเขาก็บินฝั่งนี้เลยแล้วกันนะผม นี่ค่อนข้างแย่อยู่เนี่ย โอเคแม่งเธอสุดท้ายแล้ว เอ่อ กลางไม่น่าห่วง ตรงนี้เลยนะโอเคโอเคนะ โอ้ไม่ลงกลางเลย กลางเราได้เอ่อ น่าเสียดาย เนมอร์โอเค ทางชี้สเปกตรัม แต่ว่าเราชนะนะครับผมโอเค ชนะเฉยเลย งง เดี๋ยวผมต่อให้แล้วกันนะ อันนี้มันจบไวไปหน่อยเกมนึงครับผมไป ภาพมันกระตุกก็ขอไปด้วย มันน่าจะเป็นที่ ยู ไอ อ่ะ เฮ้ย เกมท้ายแล้วนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงมั่ง เจ็ด เค ควิกซิลเวอร์ โอ้โห อืม เดี๋ยวลงเราว่าไปก่อนเลยนะ เฮ้ยว่าแปลกๆแล้วมันจะต้องมีจูบิลี่แล้วก็อินฟินอก มันจะเรียก อะไรวะเนี่ยแต่ก็ได้อยู่ โอ้ยดีนะ เอาลงเซเบอร์ทูไปนะผม ดูเอางี้ดีวะ ลงฟอร์สไปเธอต่อไปลงเซเบอร์ทู เดนะพี่เออ เด็กเปิดตัวสินะ ก็ได้อยู่เนี่ย เดี๋ยวลงเซเบอร์ทูไปนะผม ไม่โดนบัฟอีกทีนึง ต่อไปคาเนก็จะกินนะฮะ คานิโม โห บักกี้ขึ้นช้านะครับ ไม่ขึ้นก่อนหน้านี้นะจบไปแล้ว ไม่เป็นไรเราแค่นี้ก็พอนะครับผมกินเลย เราไม่ลงแค่นี้แล้วก็ไม่รู้จะลง turn ไหนแล้ว สายเปิดตัวเราเล่น Enchantress ไม่ได้นะผม ขึ้นมาอยู่แล้วนะ โอ้เป็นโห หนักนะเนี่ย โอเคเราไปเล่นเลนอื่นกันดีกว่านะ เอ่อเลนกลางไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะผมเขาน่าจะลงโอดินกลางนะ เขาน่าจะลงโอดินกลาง งั้นเราลงอย่างนี้แล้วก็ลง เอ่อซาเวไปนะผมโอเคสแนปสวนมาโอดินกลางแล้วมันจะ buff หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะผมอาจจะมีจูบิลี่มาก็ได้นะจริง แต่ไม่รู้เขาจะลงช่องไหนนะผม เกมท้ายแล้วขอชนะได้ไหมเฮ้ย ไอ้เหี้ยเขาก็บินต้นตีแล้วครับ ของเรามันไม่ขึ้นมือนะผมโอ้โห ชิบหาย ถ้าของเราขึ้นมือดิเขาโดนหนักกว่าเราอีกนะ แพ้นะผมเพราะเขาก็บินไม่ขึ้นมือ โอเคครับผม ก็สำหรับ deck นี้นะถือว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะผมถ้าหากไม่โดน คอสโมหรือว่าอาร์เมอร์ขัดเอฟเฟกต์นะครับผมหรือว่าจะไปเจอพื้นที่ที่แบบเออเอฟเฟกต์เปิดตัวไม่ได้ผลเนี่ย ก็คือสบายนะครับผมแล้วก็มี Enchantress ที่แบบแก้พวกตัวต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็มี Hobgoblin ที่สามารถลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็สามารถทำให้พื้นที่เขาเต็มได้อีกด้วยนะครับผมแล้วก็เรียกมีแบบเอ่อ บักกี้ ที่สามารถเรียก Winter Soldier มาได้นะครับผมซึ่งมีพลังถึงหกหน่วยเลยทีเดียวเชียวแล้วก็มีคาเนตที่สามารถเพิ่มพลังได้ตามจำนวนการ์ดที่ออกลายแล้วมี combo ของฟอร์สแล้วก็มิสเตอร์ซินิสเตอร์นะครับผมซึ่งถือว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะผมถ้าหากคุณไม่ลืมไปว่า มันจะทำลายตัวเองนะผมแล้วก็บางทีก็อาจจะต้องระวังเรื่องของ Hobgoblin ซึ่งบางทีช่องมันอาจจะเต็มอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นข้อควรที่ข้อควรระวังแล้วก็สำหรับใครที่มีช้างชีนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนแทนอ่า Scarlet Witch ได้นะก็จะค่อนข้างชัวร์กว่านะผม โอเคก็ในกรณีเดียวกันนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมแล้วก็ deck ต่อไปเราจะทำ deck อะไรกันก็อย่าลืม ติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ bye ครับ